ลือหนาหูชาวเน็ตจับตากลัฟ คณาวุฒิจ่อลงจอดราม่ากับนางเอกคนนี้ ลุ้นกันหนักมากเลยทีเดียวหลังมีข่าวลือหนาหูสำหรับนักแสดงพระเอกหนุ่มสุดฮอตอย่างกลัฟ คณาวุฒิที่ล่าสุดมีโปรเจกต์ให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่ตลอดทั้งงานเพลงและงานแสดงที่เข้ามาไม่ขาดสาย แถมคราวนี้ยังมีชาวเน็ตได้มาตรังกระทู้ถึงงานละครของหนุ่มกลัฟอีกครั้งว่า ยังแห่งเดาถึงนางเอกที่จ่อลงจอกับกลัฟอีกด้วย โดยชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ถึงสอบถามว่าข่าวลือดังกล่าวนั้นกลัฟแนวดราม่ากับใครจะใช่โบค่ายแอนทองหรือเปล่านะ ซึ่งหลังจากนั้นกระทู้ดังกล่าวก็ได้แชร์ออกไปต่างก็มีความคิดเห็นเดาถึงนางเอกคนต่อไปของกลัฟ แถมแสดงความยินดีและดีใจที่พระเอกหนุ่มกลัฟนั้นเตรียมจะจ่อลงจอแนวละครดราม่ากันมากมาย เช่นอยากเห็นเล่นกับพาย ว้าวกลัฟมีจะเล่นละครดราม่าเหรอคะ รอดูเลยค่ะ คู่กับนางเอกรุ่นพี่อีกไหม แต่ถ้าได้ดูรุ่นคู่ พายก็น่าสนใจดีค่ะ เพราะพายดราม่าเก่งมากและมีฝีมือดี กลัฟมีความเป็นไปได้สูงว่ารุ่นกลางถึงสูงเดาว่าโบไม่ก็ก้าวหรือมิ้นท์ชาลิดา กลัฟมีละครสองเรื่องหรอ ว้าว แต่ยังไม่ถึงบางคนสอบถามชัดเจนว่าข่าวนี้มาจากไหน ด้านชาวเน็ตก็ยังคงได้มาตอบคำถามนี้อีกว่าตัวกลัฟสาม เองอีกว่ามีเรื่องที่จะเปิดต่างกับเรื่องแรก แต่เห็นออกงานบ่อยก็พูดเรื่องละครอยู่ตลอด อย่างไรก็ตามคงต้องรอให้เจ้าตัวได้ออกมาเฉลยกับกระแสข่าวลือจ่อลงละครแนวดราม่านี้อีกด้วยตัวเองจะดีที่สุด